12 นักกษัตริย์เนี่ย เป็นตัวแทนของพลังงาน
อืม
ทั้ง 12 ซึ่งสอดคล้องหรือว่าที่มาเนี่ย มาจากการโคจรของดาวพฤหัสรอบดวงอาทิตย์ใช้ระยะเวลา 12 ปี
ค่ะ
โดยที่มีโลกเนี่ยอยู่กึ่งกลาง
อ่า
แต่ละปีที่ทำองศากันก็จะก่อให้เกิดพลังงานของนักกษัตริย์ ประจำปีนั้นๆ
อืม อืมแต่ละ12นักษัตริย์ถ้าท่านทราบดวงจีนอยู่แล้วก็จะรู้ว่าตัวเองเกิดปีอะไรใช่ไหม
ครับ
อย่างแชร์เป็นปีลิงปีวอกนะคะเขาสามารถเปรียบเทียบเป็นนิสัยใจคอได้ไหมคะสำหรับนักกษัตริย์ที่เราเกิดเช่นลิงเป็นคนว่องคล่องแคล่วว่องไวเป็นคนทำอะไรแบบหุนหันพลันแล่นแบบนี้ได้ไหมคะ
ครับ ก็จะได้ประมาณ 25% เพราะว่าดวงจีนเนี่ยประกอบด้วย เสาหรือว่าที่เขาเรียกว่าเสาหลัก4 แท่ง
อืม ค่ะ
ปีเดือนวันยามเพราะฉะนั้นหลักปีก็จะอธิบายได้เพียงแค่ 25% เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าคนเกิดปีลิงคล่องแคล่ว
อ๋อ
แต่ละคนที่เกิดปีลิงก็อาจจะมีความคล่องแคล่วไม่เหมือนกัน
อ่า
บางคนก็คล่องแคล่วน้อยหน่อยก็อาจจะไปทางเฉื่อยก็ได้
อ่าสี่เสาอ่ะขึ้นชาร์ตได้เห็นหน้าจอสี่เสาที่ว่านี้ที่เราพูดถึงนักกษัตริย์หลักปีก็คือตัวท้ายสุดเลยนี่คือปีไล่มาจะเป็นเดือน
ครับ
เป็นวันแล้วเป็นยาม
ปีเนี่ยคืออะไรที่มันห่างไกลตัวเราที่สุดเพราะว่า
อืม
พลังงานประจำตัวของเราจริงๆต้องคำนวณหรือวัดจากตัววัน พลังงานประจำวันที่เราเกิดเพราะฉะนั้นหลักปีเนี่ยคือทางไกล
อืม
ทางไกลก็คือ
ค่ะ
อะไรที่มันไกลตัวแต่ว่ายังเกี่ยวพันกับเรานะเช่นบรรพบุรุษก็จะนับเป็นหลักปี
อ่า อ๋อ
เพราะว่า
ไล่มาล่ะคะถ้าเดือนล่ะคะ
ครับ ถ้าเดือนก็จะเป็นสังคมแวดล้อมใกล้ตัวเรา
อืม
บ้านที่ทำงาน
ค่ะ
ถ้าวันก็จะเป็นเรากับคู่ครอง
โอ้
ครับ
แล้วยามอะคะ
บุตรบริวารเพราะว่ามาทีหลังเราต้องมีตัวเราก่อนเราถึงจะมีบุตรมีบริวาร
เออเออไล่เรียงแบบนี้เห็นภาพขึ้น
ใช่ครับ
ถ้าเป็นไทยดวงไทยจะดูที่ลัคนาหรือเวลาเกิด
ครับ
ส่วนดวงจีนจะดูที่ไหนคะ
จะเรียกว่าดูที่พลังงานประจำวันเราจะมีศัพท์เรียกว่าดิถี
ดิถีก็คือตัววันเลยก็คืออย่างที่อาจารย์บอกลำดับ4อย่าง
ใช่ครับ ครับ
ตัวเราจะอยู่ที่วันถ้ายามหรือว่าเวลาจริงๆจะอยู่ที่ลูกหลานเรา
ใช่ ครับและตัววันนี่แหละที่จะเป็นตัวกำหนดว่าชงเนี่ยมันเกิดเรื่องอะไร
ว้าว อ๋อเรามัวแต่ไปโฟกัสเรื่องปีซะส่วนใหญ่
เราก็จะครับ
จริงๆมันคือวัน
เราก็จะบอกว่าปีชงแล้วก็ไม่ดีแต่ว่าไม่ดีเรื่องอะไรจริงๆแล้วต้องดูว่าวันเป็นตัวกำหนด เป็นประธานของเรื่องราวด้วยแหละ
อ๋อ อาเหมือนถ้าดวงไทยภพบอกเรื่องราวดาวบอกเหตุอันนี้เหมือนกันคือปีก็บอกแหละว่าชงแต่เรื่องราวอะไรต้องมาดูที่วัน
ครับ ใช่ ครับ ใช่ครับ